ล่าสุดนี้ฮะคุณบ๊วย เชษฐวุฒินะครับก็เข้าแจ้งความครับกับร้านใหม่ของเขาคือจริงๆแล้วเขาเปิดร้านอาหารอยู่ก่อนหน้านี้แล้วถ้าจำได้นะเขาเปิดอยู่ตรงบริเวณช่างชุ่ยแต่ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมานอกจากคนจะน้อยลงค่าเช่าก็แพงด้วยเขาก็เลยจำเป็นต้องปิดแล้วก็ต้องย้ายตอนนั้นก็เป็นข่าวไปทีนึงแล้ว
อืม ค่ะ
ล่าสุดนี้ครับเขาก็ไปทำร้านใหม่เตรียมตกแต่งว่ากำลังจะเปิดแต่ปรากฏว่าถูกทุบครับเขาบอกว่าทุบกระจกแตกละเอียดข้าวของกระจัดกระจายเละไปหมดเลยนะฮะก็เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจบอกว่าถูกโจรตัวแสบนะครับมาทุบเอาของไปนะฮะเมื่อสักครู่ได้เห็นนะนี่คือสภาพกระจกเป็นรอยแตกเป็นวงกว้างเลยนะครับรวมถึงข้าวของในร้านด้วยแล้วก็ข้อความโพสต์ก็คือร้านใหม่โดนทุบงงในงงเศรษฐกิจคงแย่จริงๆ
อ้าว นี่ๆๆๆ ค่ะ โอ้โฮ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแล้วก็ความเสียหายไปมากน้อยแค่ไหนคุณบ๊วยเชษฐวุฒิอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณบ๊วยขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมเธอดูร่าเริง
แหม
เธอไม่เศร้าสร้อยเลยเหรอ
ก็อย่างนี้สวัสดีครับ
ครับ
คุณบุ๋มคุณอั๋นครับ
ครับผม
มีข่าวดีตำรวจจับได้แล้ว
ฮะ
จริงป่ะ
เร็วมาก
ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วเร็วมาก
เออเขา
เลิศ
เป็นใครอะไรยังไง
เขา ก็คือเขาเป็น คนที่มาอยู่แถวนั้นประมาณ1 เดือนที่ผ่านมา
อา
แล้วทำมีพฤติกรรมแปลกๆและเขาก่อเหตุไม่ใช่ร้านเป็นร้านแรกเขาไปขโมยเงินวัด
อืม
ไปขโมยเงินพระป่าวัดอย่างเงี้ยซึ่งตำรวจก็คอยไล่ตามอยู่แล้วแล้วก็ตัวร้านผมเนี่ยประกอบกันเพลินว่ามันมีเรื่องบังเอิญหลายๆอย่างที่ตำรวจเขานั่งไล่กล้องจับเรื่องคนร้ายคนนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ
แล้วเผอิญว่ารูปพรรณสันฐานหรือลักษณะเนี่ยเอางี้ผมใช้คำว่าสปอนเขาเรียกว่าอาหารเสริมจับคนร้าย
ยังไงอะทำไม
ฮะ
ก็คือ
อะ
เขาเคาะทุบไปในร้านผมเนาะ
เออ
เขาทุบเข้าไปแล้วเขาก็คงไปดูลาดเราหรือเตรียมผลอะไรผมไม่รู้หรอกเพียงแต่ว่าเขามีการกินอาหารเสริมซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายการผม
ค่ะ
เวลาเราไลฟ์มันก็จะมีอาหารเสริมข้าง
อ่า
เออๆๆๆๆๆ
หลังเนาะ จะมีสปอนเซอร์คอยสนับสนุนทีเนี้ยเขาก็แกะกินของเขาสนุกสนานเลยกินไม่พอ
อา
กินทิ้งกินขว้างกินให้เป็นหลักฐานด้วยผมว่าโอ้แสดงว่าเขาชอบเนาะเสร็จแล้วพอกินเสร็จตำรวจก็เริ่มจับเขาไปเอ๊ะ
อา
ตำรวจเริ่มเบาะแสจากคนที่ขโมยเงินวัดเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงใต้สะพานแถวนั้นแหละ
อา
แล้วไปเจอใต้สะพานก็มีอาหารเสริมผมทิ้งเป็นกล่องเป็นซองเลย
<chuckles> เอาไปด้วย
อ๋อเขาหยิบไปจากร้าน
เอาไปด้วย เอาไปกินด้วย
อ๋อ อ๋อเลยเป็นหลักฐาน
เอาไปกิน เลยเป็นหลักฐานว่าคนเดียวกันแน่นอน
อา
อืม
ผมเพิ่งออกจากสภ.บางกรวยเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณสภ.บางกรวยที่ ทำเรื่องทุกอย่างเร็วมากครับเร็วจริงๆ
ค่ะ
อืมแล้วมันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมีอะไรที่หายไปบ้างที่เขาเอาไปอะครับ
เออ
ตอนแรกผมคิดว่าเขาว่าน่าจะมาดูลาดเลาซึ่งร้านผมเนี่ยมันจะมีของที่ย้ายมาถ้าอุปกรณ์อันจริงๆเนี่ยของย้ายมาเราของเก่ามันก็เป็นเราซื้อมาก็เป็นหลักแสนเนาะแต่เวลาเขาขายก็คงหลักพันเป็นไม่กี่ร้อยก็คงขายแล้วว่า
อืม
อืม
เขาคงเตรียมลาดเลาไว้ นะครับ
อืม
แล้วก็
อ๋อแสดงว่าไม่มีอะไรหายไป
หลังจากนั้น โชคดีเขาแค่มาเคาะมาแล้วผมมาเจอก่อนเพราะผมมีเชฟมาดูของทุกวันอย่างเช่นเชฟผมมาดูอย่างเมื่อวานมาดูตอน
อ๋อ
4 โมงเย็นวันอังคารวันพุธมาเจอเอ้าเฮ้ยมันมีรอยเว้ยก็เลยได้ทำการรู้เร็วแจ้งเร็วจับได้เร็วครับ
อืม
อืม
เราไม่ปล่อยทิ้งไว้โชคดีไม่งั้น การขนไปมันมีของได้ใหญ่นะโต๊ะเก้าอี้โต๊ะโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับ LED แล้วก็ว่าไปเงี้ยครับอุปกรณ์กล้องที่โอ้โหมัน
อืม
ก็ถ้าเอาไปนี่ก็ สิ้นนะครับที่หัวเราะได้เพราะว่าจับได้แล้วครับแล้วก็มีระบบป้องกันคือเรารู้แล้วว่าเราไม่มีเรื่องของ security ตรงนี้เนาะ
อืม
แม้ว่าเราจะคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรน่าขโมยไม่ได้ก็ต้องมีรปภ.คอยดูนะครับเจ้ารปภ.แล้วก็ทำเรื่องระบบตู้แดงของทางสภ.บางกรวย
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ดาเนาะพี่ดาซึ่งเป็นนักข่าวทางเขาบอกเป็นนักข่าวท้องถิ่นของนนทบุรีนะครับน่าจะอยู่ของทางช่อง
ค่ะ
7ก็ขอบคุณด้วยที่คอยตามเรื่องให้ครับ
อ่าฮะ
ค่ะอะฮะ
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างร้านย้ายจากที่เดิมอันนี้ยังไม่เปิดถูกไหมแค่เตรียมจะเปิดถูกไหม
อืม
ใช่ใช่เตรียมจะเปิดครับคุณอั๋นพี่บุ๋มก็คือ
จริงๆจะเปิดเมื่อไหร่
เชิญครับ
จะเปิดเมื่อไหร่จริงๆตั้งใจว่า
เปิดเนี่ยตอนนี้ให้ดีไซเนอร์มาวิเคราะห์กล่าวว่าเป็นแบบว่า Top of the บางกรวยเลยครับให้เป็นจุดเช็คอินจุดใหม่ของบางกรวยเนี่ย
อืม
บรรยากาศนะตอนอยู่ช่างช่วยมี2ห้องอยู่
ค่ะ
อืม
อา
ที่เนี่ยมี2ไร่
โอ
โว้ว
จ่าย้แพงกว่าจะได้2ไร่ที่จอดรถ30กว่าคัน40คันเพราะ
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นมันทำได้ทั้งสตูดิโอเป็นแหล่งที่รวบรวมโอท็อปชุมชนได้แล้วขายของออนไลน์ได้สตูดิโอทำคอนเทนต์ได้ครบจบในที่เดียว
อืม
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้ซีด